ค่ะ และมาถึงช่วงบุษบาปรึกษาคุณหมอนะคะ
อืม
มี เอส เอ็ม เอส ของคุณผู้ชมส่งมาแล้วนะว่าอาการของเขาเนี่ยหกเดือนกล้ามเนื้อคล้ายๆจะอ่อนแรง เดี๋ยวอาการจะใช่โรคนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาปรึกษาจากคุณหมอเจ้าของไข้ของคุณโอภักจีรากันเลยนะคะ นายแพทย์พินิจลิ้มสุคนค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมประสาทวิทยาจากโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะโรค MG หรือว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยค่ะ คืออะไรและสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
อ๋อ อันนี้มันเป็นโรคภูมิแพ้ที่ทำให้กล้ามเนื้อเปลี้ยง่ายครับ
อืม
มันไม่ใช่กล้ามเนื้ออ่อนแรงธรรมดา แต่เป็นว่ากล้ามเนื้อเปลี้ยคือใช้งานไปสักพักหนึ่งเนี่ยกล้ามเนื้อจะอ่อนกำลัง พอพักสักครู่หนึ่งก็จะดีขึ้น แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กล้ามเนื้อที่พบบ่อยก็คือกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า
ค่ะ
ทำให้ทำให้หนังตาตกเห็นภาพซ้อนพูดเสียงขึ้นจมูก
อ๋อ
นะครับ
อืม
แล้วสาเหตุเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
เป็นเป็นภูมิแพ้อย่างหนึ่งนะครับทำให้
ค่ะ
ร่างกาย ทำร้ายตัวเองเอางี้ดีกว่า
หมายถึงอยู่ๆก็เกิดอาการนี้ขึ้นมาได้เหรอคะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับเหมือนคล้ายๆกับโรคโรคภูมิแพ้มีหลายโรคอะฮะ
ค่ะ
แต่แต่ที่เรารู้จักกันดีก็คือโรคพุ่มพวงดวงจันทร์
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยโรคเบาหวานก็ดีไทรอยด์ต่ำก็ดีเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นภูมิแพ้อย่างหนึ่ง
เอสแอลอี ใช่ไหมคะ อืมแล้วอย่างนี้ใครบ้างคะที่เป็นกลุ่มเสี่ยงคะคุณหมอ
กลุ่มเสี่ยงเนี่ยบอกไม่ถูกเลยครับเอาเป็นว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งคนที่สุขภาพแข็งแรงธรรมดาเหมือนคนปกติเนี่ยฮะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
จริงๆโรคนี้มีมานานยังคะ
อะไรนะครับ
โรคนี้มีมานานหรือยังคะคุณหมอ
โอ้มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว
อ๋อไม่ได้เป็นโรคใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ใช่โรคใหม่หรอกครับไม่ใช่โรคใหม่เพียงแต่ว่าอาการวินิจฉัยเนี่ยอาจจะยากถ้าเราไม่ได้นึกถึงหรือไม่ ไม่เคยเห็นผู้ป่วยบ่อยๆเนี่ยบางทีแล้วก็พลาดนะฮะบางคนกว่าจะรู้ว่าเป็นโรคนี้ก็ตะเวนรักษาด้วยเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเป็นปี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะ แล้วแบบนี้เราจะสังเกตตัวเองได้ยังไงคะว่าเราอาจจะเข้าข่ายเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
คือคือสังเกตว่าถ้าเรามีอาการอ่อนเปลี้ยง่าย นะ เห็นภาพซ้อนหนังตาตกสำลักบ่อยกลืนอะไรลำบากเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็ พูดไม่ชัดแต่โดยที่อาการเนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงคือพักแล้วดีขึ้น พอใช้งานแล้วแย่ลงพักแล้วดีขึ้นเพราะฉะนั้นอาการมันจะไม่คงที่
ค่ะ
ตื่นเช้ามานี่อาจจะดูดีสักสายๆก็เริ่มมีอาการแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ชัดเจนว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อเปลี้ยชนิดที่เรียกว่า MG หรือ Myasthenia Gravis ครับ
ค่ะคราวนี้มีวิธีรักษาไหมคะเห็นบอกว่าคุณโอจะต้องผ่าตัดใช่ไหมคะคุณหมอ
เอออันนี้ขออนุญาตเจ้าตัวก็เรียงเนี่ยออกอากาศ
อ๋อเปล่าค่ะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีใครเป็นโรคแบบนี้เนี่ยค่ะมีวิธีรักษาไหมคะ
ครับมีวิธีรักษาอยู่หลายขั้นตอนคือการรักษาทางยาดูก่อนนะครับแล้วก็ถ้าการรักษาทางยาแล้วดูท่าว่าจะไม่ได้ผลดีเนี่ยนะฮะก็อาจจะต้องใช้การผ่าตัดเอาต่อมไทมัสที่อยู่กลางหน้าอกออก
ค่ะ โอ้โห
ครับผม
แล้วมี
ก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่หรอกครับถ้าอยู่ใน มือที่เขามีความเชี่ยวชาญนี่มันก็ไม่ไม่ค่อยยุ่งยาก
ค่ะ แล้วสามารถที่จะรักษาจนหายขาดได้ไหมคะ ถ้าเกิดผ่าตัดแล้วเนี่ยค่ะ
ได้ครับเปอร์เซ็นต์หายขาดสูงเหมือนกันนะครับถ้าถ้าวินิจฉัยได้แต่เนิ่น
อื ม
แต่ถ้าทิ้งไว้หลายๆปีเนี่ยโอกาสหายขาดจะยากครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะ คุณหมอพินิจลิ้มสุคนนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณโอด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะคุณหมอ ขอบคุณค่ะนายแพทย์พินิจลิ้มสุคนนะคะ
ครับ
คุณหมอจาก Samitivej สุขุมวิทนั่นเอง
อืม
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนี้โรคแปลกๆมีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นพยายามออกกำลังกายทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะนะคะแล้วก็ครบถ้วนจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงพร้อมที่จะต้านทานโรคอืม
อืม อืม แล้วก็สัง สังเกตตัวเองให้ดีด้วยละกันเนาะว่าตัวเองเป็นอาการยังไงบ้าง
ใช่แล้ว